ระยะเวลาการผลิตไม่ถึง ยี่สิบ วันแม้ทุกอัน หมวดหมู่สครับผิวโรงงาน The One Beauty รับผลิตอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีทั้งสครับผิวหน้าแล้วก็สครับผิวตัว ซึ่งหมวดหมู่สครับอาจจะแบ่งง่ายๆเลย มีอยู่ประมาณ สาม ประเภท ก็จะเป็นสครับจากสมุนไพรธรรมชาติ ตัวนี้ก็จะเน้นเป็นในหมวดหมู่ของออร์แกนิก ไม่ว่าจะเป็นขมิ้นไพลหรือว่ามะขาม อันนี้ก็สามารถเอามาทำเป็นสครับได้ ใครอยากได้เป็น feel ออร์แกนิก โรงงานเราก็รับทำทั้งสครับผิวหน้าและก็สครับผิวตัวอ่ะยกตัวอย่างเนื้อสครับที่มาจากสมุนไพรธรรมชาติ อย่างตัวเนี้ยเป็นเนื้อสครับที่มาจากมะขาม ก็จะเป็นเนื้อสครับแบบนี้ ตัวนี้ก็สามารถทำได้ทั้งสครับผิวหน้าและก็สครับผิวตัว ต่อไปอีกหมวดหมู่หนึ่งของหมวดหมู่สครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบในหมวดหมู่ออร์แกนิกหรือไม่ชอบในหมวดหมู่ของสมุนไพรก็แนะนำเป็น butter scrub หรือว่าเป็นเนื้อวอลนัทสครับ ตัวนี้ texture จะมีความนุ่มแล้วก็มีความเนื้อละมุนเนื้อจะไม่บาดผิวเนื้อมันก็จะมีความเป็น butter มีความเป็นเนื้อครีม ส่วนตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นหมวดหมู่สครับที่เป็นสครับเกลือ หรือว่าเป็นสครับที่ทำความสะอาดผิวตัวนี้จะเน้นในการผลัดเซลล์ผิว หรือใครที่ชอบขัดผิวชอบดูแลตัวเองก็แนะนำเป็นหมวดหมู่สครับที่ทำจากเกลือ หรือว่าทำจากสารสกัดจากธรรมชาติก็ได้เช่นกัน เนื้อมันก็จะมีความแข็งกว่า แล้วก็มีความขัดผิวได้ดีกว่า แล้วก็อีกเนื้อหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าหมวดหมู่สครับทำความสะอาดผิวไม่ชอบทั้งออร์แกนิก ไม่ชอบทั้งที่เป็นเนื้อ butter อีกหมวดหมู่หนึ่งที่แนะนำก็จะเป็นสครับน้ำตาล อันนี้จะเป็นสครับที่ยอดฮิตที่สุดในประเทศไทยนะคะ ก็จะเป็นหมวดหมู่สครับน้ำตาล เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นก้ำกึ่งระหว่างเนื้อ butter กับเนื้อที่เป็นออร์แกนิกจากธรรมชาติ มันจะมีความนุ่มมีความชุ่มชื้น และก็ไม่เหนียวเหนอะหนะผิวดังนั้นอ่ะตัวนี้จะได้ทั้งการทำความสะอาดและการบำรุงในตัวก็เป็นอีกหมวดหมู่หนึ่งที่แนะนำเหมือนกันนะคะ แล้วก็สุดท้ายตัวนี้ก็จะสามารถทำได้สองแบบก็จะเป็นในกลุ่มของ gelling scrub ซึ่ง gelling scrub อาจจะมีความคล้ายคลึงกับสครับน้ำตาล แต่จะต่างกันตรงที่เนื้อจะมีความลื่น และก็มีความนุ่มกว่าตัวสครับน้ำตาล เพราะมันจะใส่สารที่ช่วยในการแบบขัดผิวให้ผิวมีความนุ่มลื่นเหมือนเราใช้เจลในการทาตัว แล้วก็อีกอันหนึ่งที่สามารถทำได้ในหมวดหมู่ gelling scrub คือเราสามารถ add on gimmick ทางการตลาดไปได้ เช่นอยากได้เป็นสครับทองคำหรือว่าเป็น feel mask ที่เหมือนสปาที่เป็นแบบเวลาเราเข้าสปา เวลาเราเข้าทรีทเมนต์ที่คลินิกเขาก็จะมีสครับที่เป็น gelling ในการผลัดเซลล์ผิวตัวนี้จะทำให้ผิวของเรามีความนุ่มเหมือนเราไปแช่น้ำนมได้เลย มาในหมวดของสครับที่เป็นหมวดหมู่สปา ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าไม่ชอบสครับที่ขัดผิวรุนแรงจนเกินไปก็แนะนำเป็นสครับที่มาในหมวดหมู่ของสปา ตัวนี้สามารถทำได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวอย่างตัวนี้เป็น gelling scrub ที่ใช้สำหรับผิวตัวเนื้อก็จะมีความนุ่มมีความละเอียดเหมือน feel เราไปทำสปาไปทำทรีทเมนต์ยกตัวอย่างของผิวหน้าก็จะเป็นเนื้อ gelling เราจะใส่เม็ดสครับเป็นเม็ด bead ก็ได้ ก็จะเป็นเนื้อ texture ประมาณแบบนี้ หรือถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบอยากได้เป็นตัวกุหลาบอยากได้เป็น feel สปาคลินิกจ๋าๆเลย หรือใครที่เจาะกลุ่มตลาดทรีทเมนต์สายความงามก็สามารถทำเป็นตัวมาร์คกุหลาบที่มีดอกกุหลาบอยู่ข้างในมาร์คโรงงานเราก็สามารถทำได้ทำไมควรผลิตสครับสปาข้อที่หนึ่งเลย ระยะเวลาการผลิตน้อยตัวนี้ใช้ระยะเวลาการผลิตไม่ถึง ยี่สิบ วันเท่านั้นใครที่อยากเจาะกลุ่มตลาดไวๆแนะนำเลย สอง สครับสปาสามารถเจาะกลุ่มตลาดได้ทั้งขายปลีกและขายส่ง เช่น สามารถขายส่งคลินิกความงาม ขายส่งร้านสปา ขายส่งร้านนวด สาม สามารถทำคอนเทนต์ได้ง่าย เพราะสินค้าตัวนี้ไม่ว่าทำในแพลตฟอร์มไหนก็ mass ทุกอัน เพราะเป็นสินค้าที่คนใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว ถ้าใครสนใจผลิตสครับสปาโรงงานรับผลิตเริ่มต้นแค่ หนึ่งร้อย ชิ้นเท่านั้น มีสูตรให้เลือกทั้งหมด เจ็ด สูตร สามารถทักมาที่เพจโรงงานได้เลย หรือถ้าใครอยากพัฒนาสูตรเฉพาะแบรนด์ก็สามารถทักมาสอบถามแอดมินเพิ่มเติมขอใบเสนอราคาหรือว่าเข้ามาปรึกษากับทีม อาร์ ดี ได้